นะครับโอ้ วันนี้หาดบางเบิดมีเคยเข้านะครับ หนึ่งสองสามประมาณสามสี่คนนะครับที่เขากำลังลุนเคยกันอยู่ครับ เคยคืออะไรเคยคือกุ้งทะเลนะครับขนาดเล็กนะฮะ เป็นกุ้งที่เขาสามารถเอามาทำเป็นกะปิได้นะครับ อ่าพอดีคุณลุงเขา ออกไปลุนพักหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ายังเข้าเข้าเยอะหรือเปล่าลุง มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
นะมาเนี่ย
อ๋อยังเข้าไม่เยอะเท่าไหร่นะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับว่ามันเป็นตัวยังไงนะครับสำหรับเคยนะครับ
เป็นหัวกั้งนะ หัวกั้งเยอะ
อ๋อมีมีมีปลาผสมด้วยเหรอ
กั้งกับขี้ยาปน
อ๋อมีมีมีขี้ขยะปนด้วยจะต้องเทแล้วมาคัดออกอีกทีนึงนะฮะ
เดี๋ยวไปตีกันไม่ได้
ใส่ ใส่ตะกร้าไหม โอ้
เริ่มไป
ยังไม่เห็น มองไม่เห็น
เคย
มันเข้าเยอะไหมยังยังไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
โอ้เข้าแป๊บเดียวเต็มสอบ
จริงเหรอเอาเอาได้ได้ได้มาแล้วเหรอ
เมื่อวานก็ได้ไปกระสอบ
โอ้ได้กระสอบนึงเหรอโอ้ยจะได้ถ่ายไม่ทันครับ
เมื่อวานก็ได้เยอะๆนี่
ที่ทางปะทิวเขาก็ได้เยอะนะ
นี่กระกุ้ง
นี่ครับมาดูกันครับนี่ครับอันนี้เขาเรียกเคยนะ
นี่กุ้ง
กุ้งนะครับนี่แล้วก็เป็นกุ้งทะเลนี่เองนะเป็นคล้ายๆกุ้งฝอยนะครับ
กุ้ง
นี่ครับเคยนะฮะ โอ้ นี่ครับตัวดิ้นดิ้นดิ้นอยู่เลยครับนี่ครับภาพกล้องมองเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับคุณผู้ชมครับมองดูนะครับ โอ้ยดิ้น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 อยู่กับมือเลยครับนี่ครับ นี่คือกุ้งเคยนะฮะ ว้าว เมื่อวานได้กระสอบหนึ่งนะครับวันนี้เขาคือ อ่าลงไปรุนกันแป๊บเดียวเองนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปรุนต่อนะเพราะว่า เอ่อเวลามันเข้าเนี่ยมันก็จะเข้าเป็นช่วงฤดูนะครับหลังจากมรสุมเสร็จแล้วนะครับพวกกุ้งฝอยนี่จะมานะครับ ถ้าถ้าเกิดมีพวกนี้หมึกจะเยอะใช่ไหมใช่ป่ะใช่ป่ะ หมึกหมึกมันมากินกุ้งนะนะ เพราะว่าช่วงนี้หมึกเข้านะฮะแสดงว่ามากินพวก เข้าทางริมฝั่งทางตื้นทางนี้ก็แสดงว่ามันมากินเคยพวกนี้นะครับ เนี่ยกุ้งเคยนะฮะ กะปิเคยก็คือแบบนี้เองนะครับอุ้ยนี่ตัวอะไรเอ่ยอุ้ย ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็นวุ้นๆ ไม่ทราบว่าอะไรนะครับนี่ครับ นี่ครับติดมือนี่ครับยังดิ้นดิ้นอยู่เลยครับ แบบนี้เลยนะ กระสอบหนึ่งนี้ก็ได้ทำเคยได้หลายกิโลนะครับ ตัวนี้วิธีการทำเคยนี้ เพื่อนๆไปตามดูได้ในคลิป SunitJo นะครับ ที่เคย search เข้าไปได้นะครับ คนลุนเคยนะฮะ คนลุนเคยของ SunitJo Travel นะฮะ ก็จะเห็นนะครับ เนี่ยไปถ่ายก่อน เนี่ยจะเป็นนี้เลย ยังดิ้นๆอยู่เลยครับเนี่ยครับ เขาไปเอาของมาใส่นะฮะ มันชื่ออะไรป้าป้าหมานี่ชื่ออะไรนะ ฮะ เดี๋ยวจะกัด นี่ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับอ่าคนที่ไม่เคยเห็นเห็นเคยนะฮะ คนรุนเคยนะครับโอ้โห ก็ต้องไปแยกขยะนิดนึงนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ กะปิเคยนะครับบางเบิดครับ กุ้งเคยบางเบิดครับ ผู้ด้านนู้นนะครับประมาณห้าหกคนนะครับกำลังเอา ตะแกรงนะครับที่ช้อนนะครับไป รวมกันด้านนู้นนะครับ แต่ไกลมากครับกล้องมองซูมไม่ได้นะครับด้านนู้นครับ ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายทำให้ชมกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ